สวัสดีครับวันนี้พวกเรามาทำคลิปเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันของศาสนาทั้งสี่ศาสนาครับ คือพุทธ อิสลาม พราหมณ์ฮินดู และคริสต์ครับ สวัสดีครับ ผมนายธีรเดชอภัยนอก ชื่อเล่นชื่อเคนอยู่ชั้นม สี่ทับสองครับ เลขที่ห้า
สวัสดีครับผมนายธนายอ้นทองชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ชื่อเล่นโซดาครับ เลขที่สิบเอ็ด
สวัสดีครับผมนายธนาดุลนนตานอกครับชื่อเล่นชื่อปื้มครับเลขที่หนึ่งครับ
สวัสดีครับผมนายชวัฒน์เศรษฐีชื่อเล่นไอเดียอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองเลขที่หกครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายพัฒน์ วงศ์คอนสารชื่อเล่นชื่อกีตาร์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสอง เลขที่เจ็ดครับ
สวัสดีครับผมชื่อโต้ชื่อจริงชื่อนายอภิธานมาลาภาอยู่ชั้นม สี่ทับสองเลขที่สองครับ
สวัสดีครับผมนายณภัทรภูทองชื่อเล่นชื่อบิ๊กเลขที่แปดอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสองครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายชื่อจริงเฉลิมพงษ์ทองอยู่ครับม สี่ ทับสองครับเลขที่สี่ครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายพัฒน์วงศ์คอนสารชื่อเล่นชื่อกีตาร์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสอง เลขที่เจ็ดครับ
เฮ้ยว่าวันนี้เรามีทำงานกลุ่มร่วมกันใช่ไหมใครอยากอยู่กับเรา
เราแต่เราขอเลิกก่อนเวลาละหมาดนะ
นายละหมาดกี่โมงล่ะ
เราต้องไปละหมาดตอนบ่ายสามครึ่ง
ได้เลยเราก็มีวันอาทิตย์เหมือนกันที่ต้องไปเข้าโบสถ์ ถ้าไปส่งงานวันอาทิตย์เราขอไม่ไปนะ
โอเคงั้นเราขออยู่ด้วย แต่เราขอไปกินข้าวคนเดียวนะเพราะเรากินเนื้อวัวไม่ได้
ไม่มีปัญหาเลยพวกเราศาสนาไม่เหมือนกันก็จริงแต่เราทำงานร่วมกันได้นะ
ใช่แค่เราเคารพกันไม่ล้อเลียน ไม่ก้าวก่ายความเชื่อกัน
เราต้องช่วยกันทำงานนะแบ่งหน้าที่กันทำงานให้ดี
เอ้ยเราไปกินข้าวกันเถอะ
ได้เลย
ได้เลย
ได้เลยแต่เราไม่กินเนื้อวัวนะเราขอแยกไปกินคนเดียว
เราเหมือนกันเราก็ไม่กินเนื้อหมูเราขอแยกไปกินคนเดียวนะ
ได้เลยไม่เป็นไร
ไปกันเถอะไปกันเถอะ
เฮ้ยสงสารพวกแม่งสองคนนั้นว่ะ มากินข้าวกับพวกเราก็ไม่ได้
จริง
จริง ทำไมมันต้องมีวัฒนธรรมและการปฏิบัติตนที่แตกต่างกันด้วยวะ
เฮ้ย ตัดเข้าสู่ช่วงให้ความรู้นะครับ
ช่วงให้ความรู้นะครับ ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่มีผู้คนเลื่อมใสมากเป็นอันดับสองของโลก รองจากศาสนาคริสต์คำว่าอิสลาม แปลว่าการนอบน้อมเชื่อฟังต่อพระเจ้า หลักคำสอนของอิสลาม หนึ่ง พระเจ้าเพียงองค์เดียว เชื่อมั่นว่าพระเจ้ามีเพียงองค์เดียว ไม่มีสิ่งใดเทียบได้ และพระองค์เป็นผู้สร้างทุกสิ่ง สอง ศาสดามูฮัมหมัด เชื่อว่าศาสดามูฮัมหมัดเป็นศาสนทูตคนสุดท้ายของพระเจ้า ได้รับคัมภีร์อัลกุรอานมาเผยแพร่ สาม คัมภีร์อัลกุรอานเป็นคัมภีร์หลักของอิสลาม เชื่อว่าเป็นถ้อยคำของพระเจ้าที่บริสุทธิ์และไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ชาวฮินดูส่วนใหญ่ไม่กินเนื้อวัวเนื่องจากวัวมีความสำคัญทางศาสนาและวัฒนธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในศาสนาฮินดู โคหรือวัวถูกยกย่องว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากเป็นพาหนะของพระศิวะ ซึ่งเป็นเทพเจ้าสำคัญองค์หนึ่ง
ศาสนาพุทธมุ่งเน้นให้ทุกคนปลดละเว้นความชั่ว ทำความดี และนับถือศีล กราบไหว้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และยังมีวันสำคัญต่างๆอีกมากมาย เช่น วันเข้าพรรษา วันมาฆบูชา และอื่นๆอีกมากมาย ให้เพื่อนๆได้ไปลองศึกษากันครับ
ปฏิบัติสำคัญของอิสลาม เสาหลักทั้งห้า หนึ่ง ชะฮาดะห์ กล่าวยืนยันว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลเลาะห์ และมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของพระเจ้า สอง ละหมาด การสวดภาวนา ละหมาดวันละห้าเวลา เพื่อระลึกถึงพระเจ้า ชะกาต แบ่งปันทรัพย์สินช่วยเหลือผู้ยากไร้ สี่ ถือศีลอด งดอาหาร น้ำ และความประพฤติไม่ดี ตั้งแต่รุ่งอรุณจนตะวันตกดิน ห้า ฮัจญ์ ไปประกอบพิธีที่นครมักกะฮ์ หากมีความสามารถ ควรไปประกอบพิธีอย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิต